เตรียมพร้อมกันหรือยังกับโปรโมชั่น 11.11 นี้ เพียงซื้อโปรแกรมทุกเซตที่มาพร้อมกับสแกนเนอร์ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมร้านค้า โปรแกรมวัสดุก่อสร้าง POS ออนไลน์ ร้านยาง และโปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย รับไปเลยสแกนเนอร์อีกหนึ่งเครื่อง ที่มาพร้อมกับขาตั้งค่ะ
ใช่ค่ะ มี2เครื่องสำรองไว้ไม่ต้องกลัวสะดุดระหว่างใช้งาน ออเดอร์ปังๆไปเลยค่ะ
มาซื้อโปรแกรมกับเรา มั่นใจในคุณภาพ จัดโปรโมชั่นทุกเซตที่มาพร้อมกับสแกนเนอร์ รีบซื้อกันวันนี้นะคะ สแกนเนอร์ไม่ใช่หัวใจ
ยังไงก็ต้องมีสำรอง
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ